ครับ ซ่อมไปแล้วก็ต้องปิดนะครับ ครับ ยี่สิบสามนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ ตู้นี้ครับไซบายไซนะครับ ตู้หินนะครับตู้หินนะครับตู้หิน ไม่ได้หินแล้วซ่อมไม่ได้หินอะไรครับซ่อมยากครับซ่อมยาก นะครับกับนายช่างซ่อมได้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเราซ่อมตู้เย็นนะครับ ถ้าเป็นตระกูล No Frost หรือว่า Side by Side นะครับ เปิดประตูนะครับ ป้าบป้าบเห็นไหมฮะ ต้องเป็นไอครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ต้องเป็นไอออกมานะครับ ต้องเป็นไอออกมานะครับถ้าเป็นไอออกมาก็คือช่าง จบนะครับ จบได้ตังค์นะครับถ้าไม่มีไอ คือยังไม่จบนะครับ คอมกินกระแสอยู่ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ ของจริงคือ หนึ่งจุดสามหนึ่ง เราต้องบวกพัดลมด้วยนะครับพัดลมด้านในด้านนอกแล้วก็แผง อี ซี ยู นะครับ แผงบอร์ด ควบคุมด้านบนด้วยนะครับ บอกเสร็จสับก็คือแค่นี้ครับ ผมนั่งเฝ้าอยู่ประมาณ สี่ชั่วโมงครับตู้นี้ นะครับพัดลม ระบายดีนะครับแต่คอม ไม่ร้อนนะครับ คือร้อนพอประมาณนะครับ ดูเกณฑ์นะครับ ประมาณหนึ่งหรือสอง นะครับ พี เอส ไอ นะครับ นี่เลยนะครับงานช่างนะครับ นั่งเฝ้าตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับ กว่าจะจบนะครับ ถ้าเกิดเรารีบทำให้เรามึนนะครับ ทำให้เรามึนนะครับนี่นะครับนั่งเฝ้านะครับ คอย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 นะครับ น้ำยาเกินน้ำยาไม่เกินถ่ายออกถ่ายเข้าอยู่นะครับ ตอนนี้กินอยู่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง คอมเพรสเซอร์กินอยู่ หนึ่งจุดสองแปด บวกพัดลมบวกอุปกรณ์ด้านในบวกแผง หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดระบบนะครับ จบงานนะครับเก็บตังค์นะครับ ตัวนี้ ครับ สำหรับเครื่องเชื่อมนะครับ อย่าลืมนะครับใช้แล้วก็ต้องปิดด้วยนะครับ ปิดระบบนะครับ บีบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหาครีมก่อนนะครับ เอาครีมอยู่ไหน นี่ครับดูครับร้านช่างนะครับ ต้องมีอะไรบ้างนะครับ มีครีมมีค้อนนะครับมั่วหมดนะครับ มาเจลงใจเลื่อนนะครับ เต็มไปหมดนะครับ อ้าว ขออนุญาตปิดปิดระบบนะครับ พอดีครีมมัน เป็นน่าจะเป็นสนิมนะครับ ต้องช่วยบีบหน่อยครับ ทดลองก่อนครับ ทดลองกับท่อก่อนนะครับ ว่าโอไหมครับ เหมือนกันทุกรุ่นครับทีมต้องปรับก่อนครับ ปืดปืด ปืดปืด ล็อกได้นะครับ ล็อกได้ครับโอเคครับ ครับล็อกนะครับ ถูกครีมตัวนี้ครีม ล็อกน้ำยานะครับ ป๊อกนะครับ คัตเตอร์ นะครับ ทัตโก้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปนะครับ ให้อยู่ในร่องนี้นะครับ อยู่ในร่องลูกล้อนะครับ ครับหมุนครับหมุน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  หมุนแล้วก็อัดเข้าไปหมุนแล้วอัดเข้าไปโอเค คอมสั่นนะครับดัง ตอนนี้จบงานนะครับ จบงานนะครับ ช่างมืออาชีพ ไม่มีใครใส่ถอนวาล์วนะครับต้องล็อกนะครับ โอ้โหนะครับเสียงดังครับ เดี๋ยวเชื่อมนะครับ ถ้าซ่อมตู้เย็นถ้าถ้าเป็นช่างมืออาชีพ ต้องปิดระบบนะครับ นะครับเป่าไว้ร้อนออกมานะครับ เติมเข้าไปครับ ร้อนมากถอยครับ ร้อนมากถอยครับ แล้วก็ เปิด แล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กไฟเช็ดรถไฟเช็คลนดูครับ มี น้ำยาอยู่ไหมครับน้ำยายัง ออกไหมครับถ้าไม่ออกก็ ถ้าออกก็คือมันจะมี น้ำยาออกก็คือมันจะ เห็นชัดเจนนะครับ มันจะทดแทน ไฟที่เราลนนะครับแสดงว่าผ่านครับ ครับ ยัดเข้าไปนะครับ